สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิมนต์พวงแสน ตัวแทนกลุ่มการบ้านบูดูห้ารุ่นที่สามห้องที่หนึ่งจังหวัดพิษณุโลก กลุ่มคนเมืองเก่าค่ะ
นะคะก่อนที่จะเล่นเกมกันนะคะ เรามาเล่นกิจกรรมนันทนาการฝึกสมาธิกันก่อนนะคะ เป็นกิจกรรมแก้วกะลาขันโอ่งนะคะ เรานะคะจะมีสาธิตจากคุณครูนะคะ กิจกรรมแก้วกะลาขันโอ่งเล่นกันยังไง มาลองดูกันเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะเราจะเริ่มไปพร้อมๆกันแบบช้าๆหนึ่งรอบก่อนนะคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว อ่า ต่อไปรอบที่สองนะคะ รอบที่สองเราจะไวขึ้นนิดนึงนะคะ อ่า เริ่ม แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เก่งมากเลยค่ะ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมเริ่มกันเลยค่ะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว ต่อไปเราจะมาร่วมร้องเพลงแล้วก็ทำท่าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเร่งจังหวะขึ้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งองขันกะลาแก้วแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งองขันกะลาแก้วเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมกระตุ้นความจำนะคะโดยครูนะคะจะมีภาพนะคะปริศนามาให้ผู้สูงอายุนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มโดยส่งตัวแทนนะคะ เข้ามาดูภาพกับคุณครูนะคะครูจะแสดงภาพนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้ตัวแทนนะคะกลับไปเขียนคำตอบถ้าคนใดเขียนคำตอบเร็วและถูกต้องที่สุดจะได้รับธงหนึ่งคะแนนนะคะแล้วก็ถ้าได้คำตอบที่เยอะที่สุดนะคะจะเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตั้งให้ตั้งสติก่อนให้ตั้งสติก่อนนะคะเอาสมาธิสมาธิ สามสิบวินะคะสามสิบวิ เอาธงใส่ด้วยนะคะเร็วๆเอาธงใส่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนะคะ คือทีมสีชมพูได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนตบมือหน่อยค่ะ แล้วก็ทีมสีเหลืองได้ไป แปด คะแนน ค่ะ รอบนี้เราก็มีของรางวัลมามอบให้ด้วยนะคะสำหรับทีมที่ชนะนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนของทีมออกมารับของรางวัลนะคะ อ้าว มีตัวแทนออกมาแล้วนะคะ กลุ่มสีชมพูนะคะ อันนี้ เป็นของรางวัลสำหรับกลุ่มที่ชนะนะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอยืนใหม่กันนะคะ เออตบมือค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นการฝึกความจำระยะสั้นๆนะคะ โดยการแปลภาพสัญลักษณ์นะคะ ให้เป็นภาษา กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นสมองให้เราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้สูงอายุทุกๆท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณค่ะ
将军接上。将军接上。